งามแต๊งามว่าแบบเมืองเหนือ เปิด 7 ชุดเจ้าสาวเมืองเหนือคนดังในวงการบันเทิง สวยสไตล์ล้านนา ไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิมหรือแบบประยุกต์ จะมีเจ้าสาวคนไหนกันบ้าง เราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ 7 แพนเค้กเขมนิจย้อนกลับไปในปี 2022 นะคะ ได้ถือฤกษ์ดี ควงแฟนหนุ่มเข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อเธอและสามีได้เข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนาทำพิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีที่นิยมปฏิบัติกันทางเหนือ เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นสิริมงคล โดยเจ้าสาวได้สวมชุดล้านนาแบบราชนิยม พระราชายาเจ้าดารารัศมีในรัชกาลที่ 5 เป็นการสวมเสื้อลูกไม้พร้อมด้วยแพรสะพายเนื้อดีสีม่วงเข้ม มีการนุ่งผ้าซิ่นตีนจกไหมคำสีชมพูกลีบบัวแบบราชสำนักล้านนา ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นชุดแต่งงานล้านนาอีกแบบที่สวยมากๆเลยทีเดียว คนที่ 6 ออยธัญพัฒน์ภรรยาสาวนอกวงการของนักแสดงหนุ่มมากความสามารถของโกศินทร์ราชกรม ย้อนกลับไปในปี 2022 ได้เข้าพิธีแต่งงานแบบชาวล้านนา ดูแล้วมีมนต์ขลังกันแบบสุดๆ ซึ่งทางตัวเจ้าสาวมาในชุดแต่งงานเมืองเหนือแบบสบายเฉียง โดยชุดนี้มีการห่มสบายจีบสีแดง ทับด้วยผ้าสะพักปักไหมน้อย ประดับด้วยกระจกจีนและแมลงปีกทับ มีลวดลายตามแบบราชสำนักล้านนายุครัชกาลที่ 4 ที่ 5 มีการสวมผ้าซิ่นไหมคำต่อตีนจกสีแดงสลับกับสีทองดูแล้วหรูหราสง่างามมาก คนที่ 5 กระแตสุภักษรสวยสะกดทุกสายตาอลังการทุกชุด แต่งงานมีมนต์เสน่ห์ซึ่งย้อนกลับไปในปี 2015 นะคะ ได้เข้าพิธีแต่งงานแบบชาวเหนือล้านนา สืบสานประเพณีไทย และถ้าพูดถึงความงามของชุดของสาวกระแตแล้วล่ะก็กับชุดไทยประยุกต์สไตล์ล้านนาที่งดงามอลังการสง่างามทุกชุด ที่ทางเจ้าสาวนั้นจัดเต็มด้วยกันถึง 3 ชุดด้วยกัน ประเดิมกันที่ชุดแรกในชุดไทยประยุกต์เป็นชุดไทยประยุกต์ชุดแรกที่ออกแบบสำหรับพิธีทำบุญตักบาตรยามเช้า ด้วยตัวเสื้อนั้นเป็นผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสสีขาวคอปีนตัดต่อด้วยลวดลายลูกไม้สุดวิจิตรงดงามพร้อมกับเล่น layer แทรก cutting จับจีบระบายด้านหน้าและก็ด้านหลัง ตัวกระโปรงเป็นผ้าไหมไทย นุ่งป้าย โชว์ลวดลายของทอผ้าจากห้องเสื้อฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอชุดที่ 2 เป็นชุดไทยประยุกต์อีกเช่นเคย เป็นชุดสีแดงสุดงดงาม โชว์ลวดลายการปักสบายโดยการใช้ปล้องอ้อยสีทองคำแทรกเกล็ดเกสรสีแดง วาดลวดลายอ่อนช้อยระยิบระยับวับวาวด้วยงานปักที่สุดบรรจง มีความประณีตของชุดไทยแบบประยุกต์ ซึ่งชุดนี้ก็เรียกได้ว่าสง่างามและก็ตระการตากันเลยทีเดียวชุดที่ 3 มีการออกแบบให้เป็นชุดไทยประยุกต์ล้านนาอีกเช่นเคย ด้วยการผสมผสานระหว่างผ้าไหมไทยได้อย่างงดงามและลงตัวเป็นที่สุด โดยมีการเนรมิตผ้าไหมไทยสีทองอ่อนสอดดิ้น ตัวเสื้อเป็นเกาะอกจับจีบเข้ารูปแบบ cutting สุดเนี้ยบ และการตัดต่อลวดลายแบบโชว์ความงดงามการวางของลวดลายผ้าไทย ตัวกระโปรงนั้นจับจีบหน้านางแบบประยุกต์โชว์ความอ่อนหวานด้วยการจับชายพกเรียนซ้อนผ้าสุดบรรจง เพิ่มความอลังการด้วยการคุมกระโปรงทรงบอลกาวขนาดใหญ่ต่อความอลังการเพิ่มความหรูหราด้วยไหมสีทอง คนที่ 4 นิวนภัสสรแม้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นคุณแม่แบบเต็มตัว แต่ถ้าพูดถึงตอนช่วงแต่งงานของสาวนิวแล้วล่ะก็ย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 ที่ได้จัดพิธีมงคลสมรสสไตล์ล้านนาตามประเพณีดั้งเดิม ที่มาด้วยกัน 3 แบบ 3 สไตล์ ภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่าหนุ่มเมืองกรุงหลงรักสาวเชียงใหม่ มาเริ่มกันที่ชุดพรีเวดดิ้งในสไตล์ล้านนาแบบดั้งเดิม เป็นเสื้อคอป้าย match กับผ้าซิ่นสีชมพู มีการสวมกำไลสีทองตามอย่างเครื่องประดับแบบล้านนา ชุดต่อมาในพิธีช่วงเช้าเป็นในส่วนของการทำบุญเลี้ยงพระ ซึ่งสาวมิวมาในชุดไทยแขนกระบอกแบบห่มสไบแบบไทยล้านนาสีชมพูสุดหวาน เป็นการแต่งกายที่เลียนแบบเจ้านายชั้นสูงของเมืองเชียงใหม่ รวมถึงได้แรงบันดาลใจมาจากการแต่งกายของเจ้าดารารัศมีพระราชายาในรัชกาลที่ 5ชุดที่ 3 ในชุดพิธีหมั้นผูกข้อไม้ข้อมือ สาวนิวมาในชุดไทยล้านนาเสื้อแขนกระบอกห่มสไบแต่มีการนุ่งผ้าซิ่นผืนเดิม โดยดีไซเนอร์บอกว่าแค่ต้องการอยากจะเปลี่ยนลุคให้ดูแตกต่าง และก็อยากให้เจ้าสาวนั้นดูโดดเด่นท่ามกลางแขกและก็สถานที่จัดงานที่เป็นทุ่งนาสีเขียว จึงได้มีการเลือกตัวเสื้อนั้นแต่งแบบนุ่งแดงห่มเขียวให้ดูโดดเด่นมากเลยจริงๆ คนที่ 3 แจนนพลักษ์ภรรยาสาวของน็อตวรวิทย์ที่ย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 ที่ทั้งคู่นั้นได้เข้าพิธีแต่งงานแบบสไตล์ล้านนาสละโสดไปอีกหนึ่งคู่ ซึ่งก็ได้มีการจัดพิธีแต่งงานตามประเพณีแบบเมืองเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศภายในงานก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็รอยยิ้มแห่งความสุข ซึ่งงานก็จัดขึ้นอย่างเรียบง่าย และทางตัวเจ้าสาวเองที่มาในชุดแต่งงานสไตล์ล้านนาสีขาวครีมพร้อมด้วยเครื่องประดับแบบชาวเหนือแท้ๆไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอกำไลหรือปิ่นปักผม ในส่วนของการแต่งหน้านั้นก็เป็นโซนสีพีชสวยสดใสให้เข้ากับตัวเจ้าสาวมากๆคนที่ 2 แอนเนตเทส อดีตดาราสาวช่อง 3 ที่จูงมือแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์แบบล้านนา ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 งานนี้ได้เห็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวขี่ช้างขี่ม้าทำพิธีแบบชาวล้านนา ซึ่งทางด้านตัวเจ้าสาวนั้นมาในชุดทีมสีชมพูสดใส เป็นเสื้อเกาะอกผ้าคลุมไหล่สีชมพู สวมใส่กระโปรงผ้าซิ่นลายแบบยาวล้านนา มีการสวมใส่เครื่องประดับทับทรวงและสังวาลมีการเกล้ามวยผมสวยประดับด้วยหมัดเกล้าเล็กๆ และก็ดอกไม้ คนที่ 1 คิมเบอร์รี่ โดยชุดเจ้าสาวสไตล์ล้านนานั้นออกแบบจากแบรนด์ Match Museum ที่ออกแบบชุดดังกล่าวให้มีความร่วมสมัย มีกลิ่นอายของวัฒนธรรม โชว์งานปักประดับสุดประณีต โดยเป็นชุดสีงาช้างแสนสวย เป็นผ้าซิ่นตีนจกลายโบราณตามแบบราชสำนักล้านนา มีการทอเทคนิคดั้งเดิมที่เรียกว่าจกคนเม่น ตัวเสื้อเป็นเสื้อแขนยาวกระบอกเข้ารูป ขับให้เจ้าสาวนั้นยิ่งสวยน่ามอง โดยบนตัวซิ่นนั้นมีลวดลายสเปาต่างดอกบัวแก้ว และตีนจกมีลวดลายโคมละกร อีกทั้งที่เชิงผ้ามีการทอลายนกพิราบคู่คาบพวงอุบะ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลของคู่บ่าวสาว